ดิฉันนางสาวจงรักษ์ กุนา วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปพบกับภูมิปัญญาชาวบ้านการจักสานด้วยไม้ไผ่ที่บ้านป่าก่อ ตะเคียนโปม หมู่ 10 อำเภอทุ่งหัวช้างค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาสัมภาษณ์ลุงดีสานกระด้งนะคะ
โด้ง
อ๋อ นี่คือกระด้ง
โด้ง ไม้ข้าวหลาม
อ๋อ ไม้ข้าวหลาม ต้องทำจากไม้ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
อันนี้เป็นแก่แล้วเราต้องสาน สานยังไงคะ
สานอย่างนี้จ้ะ
อ๋อ อย่างนี้ อันนี้เขาเรียกไม้บง อันนี้คือลายอะไรคะ
คือลายสอง
อ๋อ ลายสอง
ลายสาม
ลายสาม
ข้างสอง สาม เอาลงสาม เอาขึ้นสี่ สอง
แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหวาย หวาย
เป็นหวาย
หวาย ไม้หวาย
อันนี้จะสานอะไรคะ
ข้องครับ
ข้อง
เรียกว่าไม้ไล่ ไม้ไล่
อ๋อ ไม้ไล่
ครับผม
ต้องเอาไม้ที่แก่หรือว่าหนุ่ม
ที่เหนียวๆ เอาที่เหนียวๆ เอาที่นุ่มๆ เอาไม้นุ่มบ้าง ไม้แก่มันป่วย ทำไม่ได้
ค่ะ แล้วอันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
ลายสาม
อ๋อ ลายอะไร
อันนี้ลายสอง
อ๋อ อันนี้ลายสอง จะเป็นแบบนี้ อันนี้ทำด้วยไม้อะไรคะ
ไม้ไล่เหมือนกัน
อ๋อ ไม้ไล่ ต้องเป็นไม้ไล่แก่ ไม้ไผ่ที่แก่
ลายสาม
อ๋อ ลายสาม อันนี้ใช้เวลากี่วันกว่าจะ
หลายวัน
หลายวันเนาะ
ต้องเอาตอกด้วย เอาตอกแล้วก็เอาตากแห้งด้วย อ๋อ ตากแห้งแล้วก็แขวนไอ้ขอบด้งนี่เลย ขอบด้งแล้วก็
แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
หวาย
อ๋อ อันนี้หวายที่เป็นมัดๆ อย่างนี้เป็นหวาย อันนี้ทำด้วยไม้ไผ่
อันนี้เขาเรียกว่าไม้บง
อ๋อ ทำด้วยไม้ไผ่บง ใช้เวลาหลายวัน ที่แก่แล้ว
ที่แก่แล้ว
อันนี้ใช้เวลากี่วันคะ
1 วัน
1 วัน ทำด้วยไม้อะไรคะ
ไอ้ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว แล้วก็ทำด้ามทำด้วยไม้ไผ่
เรียกว่าไม้ฮวก ไม้อะ
แล้วก็ต้องใช้เวลากี่วันคะ
โอ้ วันเดียวได้ตั้งสี่อันห้าอัน สี่เล่มห้าเล่ม
ไม้กวาดด้วย ไม้กวาดนี่ทำด้วย
ดอกหญ้า
อะไรคะ
ดอกหญ้า
ดอกหญ้า
ดอกหญ้าเขาเรียกว่าดอกโสม ดอกโสม
อ๋อ ดอก ค่ะ